สวัสดีค่ะ พบกับส้มมะพยากรณ์อีกแล้วนะคะ วันนี้เจอกันนะ ในหัวข้อเรื่องของการประกวดนางงามนี่แหละ วันนี้จะมาพูดถึงลูกสาวนะ น้องทีน่า การไปประกวด The Miss Globe สองพันยี่สิบสอง ที่ประเทศแอลเบเนียนะ จะเป็นยังไงนะน้องทีน่าก็ติดตามมาตลอดนะ ติดตามมาตลอดนะ จะบอกว่าเออ ก็แม่หมอติดตามสิงอยู่ในกลุ่มนางงาม เออ ก็จริงแหละ ก็สิงอยู่ในกลุ่มนางงามจริงๆนะ แล้วกระแสดราม่าที่รอบชุดว่ายน้ำใช่ปะเมื่อคืนน่ะ เออ ก็ตามนั้นแหละนะ วันนี้เรามาร่วมส่งพลังบวก ส่งกำลังใจเชียร์สายสะพายไทยแลนด์ มาดูกันว่าเอ๊ะ มีอะไรอยากจะบอกน้องทีน่าบ้างไหม ความหมายไพ่จะเป็นอย่างไร วันนี้เนี่ย เราจะมา recap น้องทีน่า รองอันดับสอง Miss Grand Thailand สองพันยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ด หรือ ยี่สิบสอง นะ ในการประกวด The Miss Globe สองพันยี่สิบสอง กันว่า เฮ้ย ความหมายไพ่จะเป็นยังไง ยังไงก็ขออนุญาตน้องทีน่าด้วย แล้วก็ขออนุญาตแฟนคลับน้องทีน่าทุกๆคนด้วยนะจ๊ะ เดี๋ยวมาดูพลังงานไพ่กันว่าจะเป็นอย่างไร บอกกับทุกคนก่อนนะ งดดราม่านะ เสพเพื่อความบันเทิงแล้วก็ไม่ต้องจริงจังอะไรขนาดนั้นนะ เรามามองในมุมมองผ่านไพ่ยิปซีว่า เฮ้ย มันจะเป็นยังไงดีกับการประกวดครั้งนี้นะ อ่ะ เราจะเริ่มต้นคำถามจากอะไรก่อน โดยโดยบริบทโดยรวม อ่ะ ความหมายไพ่อยากจะบอกอะไรเกี่ยวกับการประกวดครั้งนี้ ถ้าพูดถึงการประกวดครั้งนี้เนี่ย มีผู้ใหญ่คนหนึ่งอยู่เบื้องหลัง สัญลักษณ์ของไพ่เป็นคนแก่แล้วค่อนข้างที่จะมีอิทธิพล แต่ก็ไม่แน่ใจนะว่าคนที่มีอิทธิพลครั้งนี้เนี่ยจะเป็นคนที่หัวโบราณหรือเปล่า ซึ่งถ้ามันเป็นคนที่หัวโบราณนะ มันก็จะทำให้การเลือกนางงามออกมาเป็นแบบเบ้าโบราณโบราณน่ะ เพราะมันเป็นไพ่ฤาษี เป็นไพ่ค่ำครึ แล้วทำให้รู้สึกว่า เฮ้ย เอาแบบนี้ได้เหรอ เลือกเอาแบบนี้ได้เหรอ หรือคนมงปีนี้หน้าแก่หรือเปล่า หรือดูแบบว่าทำไมมันดูแก่กว่าอายุล่ะ อายุเท่านี้แต่ทำไมหน้าปาไปเท่านี้อะไรเงี้ย เฮ้ยแบบเราไม่ได้บูลลี่นะ แต่ในลักษณะแบบนั้นแบบเป็นเทสคนแก่หรืออะไรอย่างเงี้ย แล้วมาดูกฎดูกติกา ความหมายไพ่ตราชั่งเนี่ย ถามว่ามีความยุติธรรมไหม มีความยุติธรรมนะ และดูมันก็ไม่เชิงว่าจะมาแบบเฮ้ยอย่าไปว่าเขาว่าเขาโกงหรืออะไรอย่างงี้นะ เขามีกฎมีกติกาของเขา ซึ่งบางครั้งอ่ะเราอาจจะไม่รู้ว่ากฎที่เขาตั้งขึ้นคืออะไร มาตรฐานของเขาคืออะไร สเปคของเขาเป็นยังไงหรือ taste เวทีเขาอะเป็นแบบไหนเข้าใจไหมคือบางทีเนี่ยการที่เราส่งนางงามดีๆเป๊ะๆปังๆไปศักยภาพพร้อมมงอะแต่บางทีมันไม่ taste เวทีเขาไงมันอาจจะไม่ได้ตรงบริบทหรือว่าไม่ได้ตรงตามคุณสมบัติเพราะไพ่ตาช่างใบเนี้ยมันหมายถึงกฎกติการะเบียบหรือคุณสมบัติมันเหมือนเขามีในใจอยู่แล้วว่าเขาอยากได้คนแบบไหนเขามี list ของเขาเป็นข้อข้อข้ออะไรอย่างเงี้ยซึ่งมองว่าไม่โกงนะถ้าถ้าเอาตามความหมายจริงๆอ่ะแค่เขามีกติกาของเขาอยู่แล้วว่าเขาอยากได้คนแบบไหนมีคุณสมบัติในใจของคนที่จะมงอยู่แล้วว่าเขาต้องการคนแบบไหนส่วนไพ่ The Magician คนมงปีนี้ก็ไม่ได้ค้านสายตานะเพราะว่าไพ่ใบนี้เนี่ย มันเป็นไพ่คนที่เก่งฉลาดแล้วก็มีความรู้ความสามารถไพ่ The Magician เป็นไพ่นักมายากลน่ะไพ่มักมายากลหรือเป็นสัญลักษณ์ของผู้หยั่งรู้แสดงว่ามีความรู้ความสามารถรอบด้านแล้วเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะมีพรสวรรค์แสดงว่าผลการตัดสินเนี่ยมองว่าก็ไม่น่าจะค้านสายตานะเพราะมันตอบโจทย์บริบทเวทีเขาแล้วก็ตรงตามคุณสมบัติแล้วก็มองว่าถึงแม้ว่าจะมีความหัวโบราณอยู่นิดนึงหรือมีแบบเบ้ามีขนบเดิมๆอยู่แต่ก็มองว่าเออเขาก็เทสของเขาแบบเนี้ยเขาก็มีคุณสมบัติของเขาแบบเนี้ยที่เขาต้องการแต่คนมงปีนี้มองว่าเก่งฉลาดมีความรู้ความสามารถที่ค่อนข้างหลากหลาย talent เยอะแล้วเป็นคนที่ค่อนข้างมีพรสวรรค์นะเดี๋ยวมาดูกันว่าทีน่าจะเป็นยังไงพลังงานของรอบแรกอยากรู้ว่าไพ่อะมันหยิบติดกันมาสองใบ อย่านอยสัญลักษณ์ของไพ่อะอย่านอยสะสมพลังงานให้เต็มที่แล้วพร้อมที่จะปล่อยพร้อมที่จะปล่อยระเบิดตุ้มไพ่ใบนี้คือรอจังหวะรอเวลารอโอกาสจริงๆข้อดีอย่างหนึ่งของการที่น้องปล่อยของทุกวันน่ะมันก็เป็นเรื่องดีนะแฟนนางงามก็ชื่นชมนู่นนี่เออปล่อยของตลอดปังตลอดแต่บางทีข้อเสียของการที่ปล่อยของตลอดอ่ะมันทำให้ มันดูไม่ว้าวอ่ะไพ่มันเลยดูรู้สึกว่าเออมันต้องรอจังหวะวันนี้ยังไงจะปล่อยของยังไงอีเวนต์นี้คือมันเป็นไพ่คนที่อ่าดูทรงดูสถานการณ์หรือประเมินว่าวันนี้ฉันต้องยังไงวันนี้ฉันต้องมาไม้ไหนคือต้องแก้เกมอยู่ตลอดเวลาคือการปล่อยของทุกวันน่ะเป็นเรื่องที่ดีแต่บางทีมันก็จะต้องมีอะไรให้แบบว้าวแบบว้าวแบบ Amazing ไปเลยอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะต้อง ทำอะไรบางอย่างที่นิ่งเงียบเป็นความนิ่งสงบเพื่อสยบความเคลื่อนไหวหรือเรียกง่ายว่าเป็นคลื่นใต้น้ำแล้วปล่อยของออกมาทีเดียวแล้วการประกวดครั้งนี้มองว่าได้รางวัลติดไม้ติดมือนะเพราะสัญลักษณ์ของไพ่เด็กถือเหรียญเป็นไพ่ได้รับรางวัลได้ชื่นชมความสำเร็จแต่ความหมายไพ่เนี่ย มันยังไม่ว้าวถึงขั้นว่าได้มงใหญ่หรือครอบครองมงกุฎนะอ่ะเดี๋ยวมาดูกันรอบแรกเป็นอย่างไรรอบแรกเป็นอย่างไรมองว่าเป็นข่าวดีนะถ้าไม่สกัดดาวรุ่งกันจนเกินไปอ่ะสัญลักษณ์ของไพ่ใบนี้รอบแรกไม่มีปัญหามีความกรุ้มกลิ่มมีความไพ่ใบนี้มันเป็นไพ่เสน่ห์อ่ะเพราะฉะนั้นนะความหมายไพ่ดีความมีเสน่ห์ความ exotic หรือศักยภาพกายหยาบของทีน่ารอบแรกไม่น่าจะมีปัญหาวงเล็บถ้าไม่ถูกดองเค็มนะหรือไม่เจอกฎกติกาอะไรประหลาดประหลาดนะยังไงก็ผ่านได้แน่นอนแล้วถึงขั้นจะ top ห้าไหมความหมายไพ่อะอยากรู้ว่าถึงขั้นจะ top ห้าไหม ก็ไม่น่าจะมีปัญหานะเธอจริงๆนางงามเราก็เต็งจ๋ามาอยู่แล้วด้วยอะขออย่างเดียวอย่าคิดเยอะก็พอบอกน้องอย่างเดียวว่าอย่าคิดเยอะก็พอเราไม่มีอะไรจะเสียแล้วอะเราจงเป็นคลื่นใต้น้ำที่รอปล่อยของอะมาทีเดียวให้เหมือนสึนามิไปเลยตุ้มเดียวเพราะว่า มันก็ไม่แน่นะเธอเห็นไพ่พระราชินีนั่งบัลลังก์ปะ The Empress เป็นไพ่ผู้ครอบครองมงกุฎนะเพราะฉะนั้นถามว่าทีน่ามีโอกาสมงไหมเอาความหมายจริงๆนะถ้ารอบแรกไม่เจอกติกาบ้าๆบอๆนะแล้วไม่โดนสกัดดาวรุ่งหรือไม่ถูกดองเค็มนะ มีโอกาสไปถึงขั้นจับมือนะเพราะจริงๆแล้วผู้ใหญ่ที่เป็นผู้ชายคนนี้ เขาเองก็ค่อนข้างชอบนะหรือแม้แต่เพศหญิงผู้หญิงคนนี้ไพ่ใบนี้เป็นดวงนารีอุปถัมภ์นะเพราะฉะนั้นเนี่ยแสดงว่าผู้ใหญ่ทั้งผู้ชายผู้หญิงเนี่ยก็ชอบทีน่านะแต่มาดูไพ่ใบนี้เนี่ยเสียใบเนี้ยใบเดียวจริงๆให้ต่ำๆอ่ะจับมือเลยด้วยซ้ำคือให้ถึงรองหนึ่งเลยด้วยซ้ำสำหรับทีน่าหรือมีโอกาสที่จะคว้ามงค่อนข้างสูงยังไงหนึ่งในสามก็ไม่น่าจะหลุดแต่ข้อเสียของไพ่ใบนี้คือไพ่ เจ็ดเหรียญเจ็ดเหรียญคืออย่าคิดเยอะอย่าคิดเยอะไม่ต้องคิดอะไรเยอะเราไม่ต้องกังวลอะไรใดๆทั้งสิ้นเราเองเนี่ยพิจารณาตัวเองได้ทบทวนตัวเองได้หาข้อบกพร่องของตัวเองได้อุดช่องว่างอุดช่องโหว่ของตัวเองได้แต่ความหมายไพ่บอกว่าอย่าคิดเยอะมากจนเกินไปหรืออย่านอยอะไรที่จบไปแล้วจบไปอะไรผ่านไปแล้วผ่านไปวันนี้โอเคช่างมันไม่ได้ช่างมันพรุ่งนี้ฉันเอาใหม่พรุ่งนี้ฉันเริ่มใหม่ prelim ฉันทำให้ดี final ฉันเต็มที่มีโอกาสนะหนึ่งในสามไม่หลุดต่ำๆจับมือแล้วถามว่ามีโอกาสได้มงไหมมีขอเปิดอีกใบหนึ่ง เห็นไหม ทำไมจะไม่มีโอกาสเพราะผู้ใหญ่มาอีกแล้วเธอเห็นไหมไพ่สองใบนี้ก็ผู้ใหญ่เนี่ย เนี่ยสองใบนี้ก็ผู้ใหญ่แล้วฉันเปิดอีกใบหนึ่งก็เป็นไพ่ผู้ใหญ่เพราะฉะนั้นเนี่ยทีมทีน่าแฟนคลับทีน่าพูดแบบไม่สะกดจิตนะว่าตัวเราเองก็มีลุ้นนะใช่กายหยาบเราได้ ใช่ศักยภาพเราถึงถูก เพราะฉะนั้นก็อวยกันไปเลยสิคะ ก็อวยกันไปเลยสิคะ ก็ส่งพลังงานบวกให้กันน่ะ ถูกไหมล่ะ คือถ้าไม่มีกฎกติกาบ้าๆบอๆนะ ยังไงอ่ะมีโอกาสถึงมง แล้วยังไงก็ไม่น่าจะหลุด top สาม เพราะว่าดวงนารีอุปถัมภ์ก็มา ผู้ใหญ่ก็ happy รวมไปถึงไพ่ใบนี้ ไพ่พระสังฆราชเนี่ยตีความได้สองกรณี จะมองว่าเป็นผู้ใหญ่ก็ได้ จะมองว่าเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ได้ การมูเตรูลดนะ ทีน่าไหว้ขอพรพระพุทธรูปปางปราบมาร ปางมารวิชัยอ่ะ ไพ่ใบเนี้ย ปางมารวิชัยคือปางปราบมาร ปางชนะมาร รับรองปังแน่นอน หรือถ้าจะนับถือเทพเจ้าสายแขก องค์พระแม่นะ พระแม่ลักษมีค่ะ พระแม่ลักษมีจะทำให้หนูเป็นที่รัก มีเมตตา แล้วก็หนูจะดูมีออร่า มันจะมีความกรุ้มกริ่ม มันจะมีความมีเสน่ห์อะไรบางอย่างนะ เพราะฉะนั้นอย่านอย แล้วก็อย่าคิดเยอะ แล้วก็วางแผนดีๆ ปล่อยของให้เต็มที่ตุ้ม เหมือนเป็นคลื่นใต้น้ำ เอาทีเดียวให้ทุกคนตายให้หมดจบนะ ส่งพลังบวก ส่งกำลังใจ ย้ำอีกครั้งว่ามีโอกาสถึงมงสูงมาก ให้ไม่หลุดท็อปสาม ต่ำๆ จับมือ แต่ถ้าสูงสุดก็มีสิทธิ์ที่จะมงได้ ดวงนารีอุปถัมภ์ ผู้ใหญ่ชอบและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ดี เพราะฉะนั้น ขอเป็นกำลังใจให้ทีน่า แล้วส่งพลังบวกให้กับทีน่า คว้ามงกุฎ The Miss Globe สองพันยี่สิบสอง มาฝากแฟนๆชาวไทยนะคะ เป็นกำลังใจให้กันทุกคนไม่ดราม่านะ ไม่สะกดจิตอ่านตามไพ่ ไพ่ว่าดี ก็ขอให้ผลงานน้องทีน่าทำออกมาได้ดี พี่ Somma เป็นกำลังใจให้นะคะ สู้ๆ สวัสดีค่ะ